นับจากวันที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะพระราชินี ทุกขณะเวลาทรงงานโดยเต็มพระราชหฤทัย ทรงพร้อมที่จะทรงงานเคียงข้างพระยุคลบาท เพียบพร้อมด้วยพระราชจริยวัตรอันสง่างาม และพระวิริยะอุตสาหะสมเป็นขัตติยบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
หรือบางทีเก้าอี้สูงมุมนอกบ้านก็ต้องซื้อโต๊ะอีกตัวหนึ่งเปลี่ยนใหม่แล้วก็ก้มค่ะก้มแบบนี้ถ้าเก้าอี้สูงก็ทำไม่ได้คือโต๊ะเนี่ยบางทีซื้อแล้วมัน
อ่า อ่า
fix พื้นที่มันเปลี่ยนพื้นที่ลำบากเปลี่ยนการใช้งานกับเก้าอี้อื่นๆก็ลำบากมีขาแบบนี้นะจะพับเก็บก็ลำบากเผลอๆนั่งไปเตะเตะขาอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม
เจ็บมากไม่พอคุณไม่สามารถดันเข้ามาชิดเก้าอี้นั่งได้อีกต่างหากมันยุ่งยากในการตัดสินใจซื้อโต๊ะแต่ละทีค่ะแบบนี้ไม่เอาดีกว่าคุณซื้อ Tablemate ทู Pro ครั้งเดียวมันเปลี่ยนไปเลยค่ะทุกพื้นที่การใช้งานของคุณคุณจะนั่งที่เตียงนอนคุณจะนั่งที่โซฟามันปรับได้หมดเลยคือปรับระดับสูงต่ำได้นะคะที่สำคัญก็คือมันสามารถที่จะสอดเข้าไปในทุกพื้นที่เพราะอะไรตรงพื้นที่ขาเนี่ยมันโล่งเคลื่อนย้ายได้เลยนะคะนั่งพิงขนาดไหนก็ได้ยกก็เบามากๆค่ะพับเก็บไปใช้นอกบ้านในบ้านเดินทางต่างจังหวัดได้เลยนี่ต่อยกให้ดูเลยว่ามือเดียวมันเบาจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมครับเรากำลังพูดถึงของแท้ Tablemate ของแท้วันนี้ครับทุกกิจกรรมต่างๆใช้ได้เราเปรียบเทียบไปดูนะครับว่าใครที่มีบ้านมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่คนแก่คนเฒ่าอยู่คุณอย่าปล่อยให้เขาใช้โต๊ะแบบหนักๆคุณอย่าปล่อยให้เขาใช้โต๊ะแบบที่มันสามารถที่จะพับได้แบบอัตโนมัติโดยที่บางทีอาจจะหนีบนิ้วมือท่านก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ปัญหาของการใช้งานโต๊ะแบบเก่าๆวันนี้คุณลืมไปได้ครับเพราะว่าวันนี้อย่างที่เบตอบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้รวมตัวอยู่ที่โต๊ะตัวนี้ตัวเดียวเพราะว่าขีดจำกัดไม่มีครับอย่างที่บอกไปว่าใช้งานก็ง่ายวันนี้แล้วครับโครงสร้างอย่างดีวัสดุโลหะเคลือบสีต้องแข็งแรงทนทานด้วยครับวันนี้ผมจะทดสอบให้ดูว่าของแท้มันดีอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเขาบอกว่ามันสามารถรับน้ำหนักได้ห้าปอนด์แต่นี่คือถังน้ำของเราเนี่ยมันมากกว่าห้ากิโลกรัมแล้วคุณผู้ชม
โอ้ นั่นน่ะสิ ค่ะ โอ้โห
คือถังน้ำมันหนักแค่ผมยกจะไม่ไหวเลยแต่ผมสามารถวางถังน้ำใหญ่ๆลงบนหน้าโต๊ะของ
ใส่น้ำหนักๆเลยนะพี่โมด
Tablemate ทู Pro ได้ครับ
โอ้โห
เพราะว่ามันสามารถรับน้ำหนักได้เพราะว่าการันตีของแท้ย้ำว่าของแท้นี่คือความที่สามารถรับน้ำหนักได้จริงๆคุณแม่ต๊อจ๋า
ใช่คือตอนจะบอกว่าแบบนี้เคยมีคล้ายๆกันไม่ใช่ของแท้นะที่ไม่ใช่ Tablemate เนี่ยบางที่คุณเอาไปวางของนั่งอยู่ขาพับขาหักคือมันไม่ใช่ของดีของแท้ต้องทีวีเล็กเท่านั้นนะคะ
ใช อืม และย้ำเลยนะครับว่านอกจากการใช้งานดีแล้วแข็งแรงทนทานดีแล้วบางทีเราให้เด็กกินข้าวกินน้ำกินนม
อ่า
บางทีมันก็อาจจะหกเลอะเทอะบางรุ่นเนี่ยถ้าเป็นไม้ซึมไม้แตกไม้บวมต้องเปลี่ยนโต๊ะทิ้งครับแต่ด้วยความพิเศษที่อย่างที่บอกไปเป็นเป็นการเคลือบสีอย่างดี
พี่โมทำอะไรคะเนี่ย
ก็คือที่ต่างว่าน้องทำหกอ่าน้องทำหกก็แค่เช็ดออกคุณผู้ชม
เทเลยโอ้โห เอ้ยมันง่ายดายอ่ะคือเราเข้าใจนะว่าบางทีแล้วอ่ะคุณกินอะไรเข้าไปอย่างเงี้ย
เช็ดออก ใช่ ถูกต้อง ใช่
น้ำจิ้มหกบ้างละซ่อสบ้างละกาแฟบ้างละ
ใช เนี่ย แล้วเช็ดง่ายแล้วก็แห้งง่ายด้วยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ทำกิจกรรมบนนี้ได้สบายๆนะครับคุณผู้ชมครับสายเข้าอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับวันนี้
เออ